อะไรก่อนเมืองไทย
ไอ้ก็ไปไทยแต่น้ำคู่ต่อสู้ผมอ่ะบ่ไทยน้ำ
เออ บ่กดเลยไอ้บัดนี้แม่ เห็นผมไปลงเฟซ
บ่เห็นเลยเลื่อนผ่านเลยอ่านหน่อยเดียว
อะไรก่อนเมืองไทย
ไอ้ก็ไปไทยแต่น้ำคู่ต่อสู้ผมอ่ะบ่ไทยน้ำผม
เออ อะไรก่อน
ไอ้คือไปไทยแต่น้ำคู่ต่อสู้แท้
คู่ต่อสู้อันนั้นน้องนะครับไม่ว่าจะเป็นไอ้นั่นมันก็แบบว่ามันหักไอ้หลวงแบบตามถือสินะ
แม่
ไม่ว่าจะเป็น
ผมก็นับถือไอ้ได้หรอ
เอาห้องก็กินข้าวมาด้วยกันไอ้ก็เสียบักลาก็
เออ
ผมก็เชียร์เมืองไทยนะครับน้องผม
ครับ
โมเชียงไหนคือว่าน้องเขาแบบว่าพี่ร้อง ช่วงโบนัสรูปนะพี่ร้องขอแคปรูปแน่แล้วพอดีเขาเล่นเวทเล่นอะไรด้วยกันกับพี่ร้องวัดดีครับ กับคนหักพี่ร้องแม่เขาหักพี่ร้อง นะไม่ว่าจะเป็นไอ้นักรบบ่
ครับ
นักรบแล้วก็คมเพชรกองศึกสิเขาก็แบบเห็นหน้าพี่ร้องเขามากอดมายังไงล่ะแต่ว่าเขากินข้าวหม้อเดียวกันไอ้ก็ต้องเสียบักหลาตัว
ครับ แม่นะ ครับมันเป็นเกมกีฬาเนาะมันต้อง
เพราะเขาต้องเอาชนะหามว่าเก่งกีฬา
แม่น บ่เกมกีฬาคือว่านอกเวทีคือว่า
บ่มันขึ้นมาหน่อย ขึ้นมาหน่อยใจบ้านไอ้หลวงไทยแต่กับเขา ไปเบิ้งบ่
ผมไปเห็นซองเห็นอยู่
ซองเย็นเฟียดไอ้หลวงลุง
ผมก็เลยบอกกดไลค์ไอ้เลย
น้อยใจน้อยใจเรากินข้าวหม้อเดียวกันเราอยู่ค่ายเดียวกันบ่เสียบักหลายเสียไป
แม่นครับ
น้องเขาไปว่าพี่ร้องขอแคปหน้าจอแน่โทรมาเล่นน้ำสั่งปลาร้าจังซี่นี่ คำว่ากินข้าวหม้อเดียวกันเขาต้องเข้าข้างกันตัว
แม่นครับมันธรรมดาแหละ
เชียร์กันตัวเชียร์บังน้องหลาผมปู้ร่างกาย
เอา
ต่อยกับก้องศึกกันบ่
เอ่กล้องซื้อครับ
ก้องศึก
วันที่25
แต่เขา บางคนก็ว่าถอยบางครั้งเนาะ แต่ม้วนนี้เขาอาจจะไม่ถอยมากแต่ว่ากันระวังเขาเด้
ครับ
ครับแต่ว่าผมเชื่อว่าเมืองไทยน่าสิซับซ้อนเลย เขาใกล้ๆ
ครับ
เขาระยะประชิด
ครับ
สมัย มวยห้ายกนี่ เมืองไทยต่อยนี่คู่เอกนี่ก้องศึกยังไม่ต่อยมั้ง
น่าจะยัง
เนาะ
ครับ
ยังเพราะน่าจะรุ่นน้องเราหลายปีอยู่เนาะ
ครับแม่นแล้ว
ก้องศึกอาจจะต่อยก่อนเวลาสมัยก่อน
ครับ
พูดถึงมวยห้ายกนี่ชื่อเสียงจะข่มกันได้เนาะสมัยก่อนเนาะ เนี่ยมวยเงินแสนผมเนี่ย บ่กดเลยไอ้บัดนี้แม่ เห็นผมไปลงเฟซ
บ่เห็นเลยเลื่อนผ่านเลยอ่านหน่อยเดียว <laughs> ผมอ่านหน่อยเดียวเลยไอ้ร้องว่าถือข้อกันมาสั่น
บอ คือว่าน้องๆนะครับอย่างค่ายอันคมเพชรอะไรนี่เห็นหน้ากันเขามากอดมายังผมมาเด้
เอาบอกแล้ว
ว่าจะเป็นหลายๆครับผมว่าจะเป็นหลายๆค่ายบ่ว่าจะเป็นค่ายอันที่ได้เก่าๆพวกหลายๆคนน่ะ
ครับ ครับ
ครับเป็นที่รักของคนนักมวยในประเทศไทยก็สุดยอดแล้วพี่รอง
ครับ
แต่ว่าคนไหนที่ชกผมก็ต้องเชียร์ค่ายผม เชียร์น้องผม
ผมงัดในร้องเลย
โอ้ยถึงว่านาบูดใส่นาบูดบ่
<laughs> บ่เล่น
ครับไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์บอลกันเด้ต่อยกับตะวันฉาย
ครับ นอกเวทีมันก็คือ
ผมเชียร์ออกหน้าออกตาจนทัวร์ลงผมงวไอ้หลายๆคนครับผมว่าเชียร์ครับเพราะว่าจะเป็นโจก็รู้จักเด้
แม่ใหญ่ ครับ
นะผมเชียร์ไปกระซังแต่ผมต้องเชียร์ค่ายผม คือค่ายผมน้องผมกินข้าวหม้อเดียวกัน
ครับ
ไปจะมาทุบข้าวหม้อเจ้าของเนาะ
แม่นครับ
นี่คำว่าพี่น้อง
ซ้ำลูกพ่อเดียวกันเนาะเด้ค่ายเดียวกันนะเนาะ
แม่แต่ว่าคนเลี่ยนผ่านเลยเมื่อกี้ น้องเขาแคปรูปแน่พี่น้องขอถ่ายรูปแล้วกัน
เห็นนั่งซุ่มซุ่มมา เลื่อนผ่านเลยปุ๊บเลย
เบ้า เพื่อนกูบ่เนาะวันนี้
เออ
น้อยใจว่าไอ้หลวงกันน้อยใจว่าผมไปถ่ายรูปกับอันพวกกล้องสื่อค่ายไฟแดงแต่ว่า
ว่าโอ้ก็ถือกันแต่ว่าว่าเนาะ
บอกว่าเขาก็ข้อมันเล่นสั่งปลาร้าบ้างสินะบางทีเขาก็แบบเพนนาไอ้หลวงเขาก็หายเครียดแล้วใช่ไหมน้ำนองมันแคปมาเล่นคุยมาเล่นอะไรข้อมาเล่นครับ ผมก็ยังไม่รู้นะตอนแรกว่าได้ต่อยกับกล้องศึกคุณครูเลยต่อยกับกล้องศึกด้วยมัน
น่ะมันกูยังหูเลย ไปลองในคือบ่ฮู้
เอาเดี๋ยวไปลบทิ้งดีกว่าเดี๋ยวไปลบรูปทิ้ง โอ้ยแกได้ตั้ง 3-4 เหรียญไข่ลูกเนี่ย
นั่นนะ
ไก่เสียบักหลายคือเก่าละเอาแกมาหอม
อืม
หักขึ้นอย่างนี้ ไม่ขายมวยนี่หักขึ้นอย่างนี้ฝากที่ตามเมืองไทยด้วยมือใดก็
ครับ 25ครับผม
เดี๋ยวผมจะแก้ทางมวยให้ ก้องศึกนี่เป็นนักมวยที่ถอยเร็ว วิ่ง งวดก้อนกับแลนนี้หมดเลยแลนถอยตัวเองตัวเองนี่แต่ว่าเขาชนะอยู่
ครับ
แต่งวดนี้เขาอาจจะบ่ถอยมากหรือเขาอาจจะเดินก็ไม่รู้ถ้าเดินนี่เข้าทางเราเลยนะ
ครับ ได้หมดนะครับ
โป้โป้นี่คือรับไปเด้
<laughs>
โอ้ยเนาะ
จะพยายาม
แต่ว่าเป็นหน้าตาบ่สดชื่นเลยเพราะแต่เว้าคำนี้ว่าไอ้รอเอาก่อนไอ้รอก่อน ว่าเสียบ่ต้องเสียแต่เจ้าของกันล่ะเจ้าของกันล่ะโอเคสิบ่ลงรูปเขาได้จะพอตี
ครับ
ปวดฝากเชียร์เมืองไทยด้วยครับเมื่อใดก็
25ครับผมใกล้แล้ว
25นี่บ่ โอ้พอดีไอ้กลับมาจากบ้านมาเชียร์
เร่งร่างกายมานานแล้ว
เนาะซ้อมมาดุนเนาะ
ครับซ้อมมาอยู่ 2 เดือน
ฝากเชียร์เมืองไทยด้วยครับผม 2-3 เดือนนะครับ ครับผมก็ดีใจนะนักมวยทุกคนในประเทศไทยนี่แหละไม่ว่าจะเป็นค่ายเล็กค่ายบ้านนอกนี่เห็นหน้าผมนี่ค่ายตั้งจังหวัดค่ายบ้านนอกเข้านี่ ค่ายกรุงเทพนี่เห็นหน้าผมนี่ พี่ร้องนะร้องอะไร
ใช่
ลุงร้องนี่เข้ามากอดมาอะไรนี่ผมชอบมากเลยครับขอบคุณทุกคนนะครับนักมวยที่เป็นที่รักของนักมวยในประเทศไทยนี่ผม ครับแล้วก็เป็น
กล้องไปร้องก็ดีเหรอ
โอ้ยตะวันว่างผมไอ้หลวงสะด้าถึงว่าถ่ายรูปก็ไปแล้วใครที่ต่อยกับเมืองไทยผมจะไม่ถ่ายรูปด้วยห้ามมาถ่ายรูปกับผมโอเคน้องผมเครียด
เนี่ยครับ